ช่องน้องแกตาแฟมาลีวันนี้มาบุญกระถินบ้านบานะคะกับเอาใกล้ๆเดียวไปผมเป็นยังอง thank okay. you กระติมบ้านบ่านะคะสาธุมาบุญกระตินบ้านบ่าสาธุบุญมาอะไรนะเอากระตินมาร่วมเอาเอาปัจจัยมารวม่วมสวดสวดหรืออะไรประมาณเนี้ย I don't know, E มสำหรับวันนี้แม่จ้าขอสุดทิปแม่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า